ในที่สุดปิดฉากความรัก ข่าวลือเป็นความจริง หลังจากยื้อมานานหลายเดือนแล้วก็ทิ้งไว้ให้เป็นปริศนาว่ามือที่สามนั้นจะใช่คนที่เป็นข่าวจริงหรือไม่ ปิดฉากรักยาวนาน 7 ปีแบบไม่มีงานแต่ง กระแสจับตาความสัมพันธ์ของเพลงชนม์ทิดา อัศวเหมกับแฟนหนุ่มเป๊กเศรณีชาญวีรกูล ลูกชายของนายกหนูอนุทินยังคงร้อนแรง หลังไร้รูปคู่และความหวานให้เห็นมาพักใหญ่แล้ว ล่าสุดเพลงได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าลดสถานะกันเรียบร้อยแล้ว ปิดฉากรักยาวนาน 7 ปีแบบไม่มีงานแต่งเกิดขึ้น เพลงได้เปิดเผยว่าความรักของเธอนั้นอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจและการให้เกียรติ หากวันหนึ่งวันใดความรู้สึกนั้นเปลี่ยนไปก็ขอเพียงแค่ให้พูดกันตรงๆ ซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นฝ่ายชาย ที่ได้เอ่ยปากถึงความสัมพันธ์ความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิม ทำให้เธอนั้นช็อกเพราะว่าไม่ได้เผื่อใจเอาไว้ แต่ก็ยังเคารพการตัดสินใจ และย้ำชัดว่าไม่มีมือที่สาม ตอนนี้เพลงก็กลับมาโฟกัสงานและตัวเอง พร้อมกับบอกว่าได้เรียนรู้ว่าใครคือคนที่อยู่ข้างเราในวันที่เราอ่อนแอ ถึงแม้จะยังไม่หายดีทั้งหมด กำลังจะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง พร้อมกับสถานะความโสด 100% โดยมีคุณแม่คอยอยู่เคียงข้างและถนอมใจไม่ห่าง จากบทสัมภาษณ์ในวันนี้ใครที่เป็นคนเริ่มที่จะพูดก่อนว่าความรู้สึกนั้นน่าจะไม่เหมือนเดิมแล้ว น่าจะเป็นฝั่งนั้นนะคะ ใช้เวลานานไหมกว่าจะตัดสินใจได้ สำหรับเพลงเพลงไม่ได้ตั้งตัวเลยค่ะ แสดงว่าเขาเป็นคนพูดออกมาก่อน ใช่ค่ะ เพลงเรียนตรงๆเลยว่าเพลงไม่ได้เผื่อใจเอาไว้ค่ะ ช็อกไหม แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพลงได้ถามไหมว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไร เพลงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน แสดงว่ามีการพูดคุยกันหลายรอบแล้วอย่างนั้นใช่ไหม ครั้งเดียวค่ะ มีการพูดแค่ครั้งเดียว เรื่องนี้เกิดขึ้นนานแล้วหรือยัง เราไม่ได้มีรูปคู่กันมานานหลายเดือนแล้ว แล้วก็ในวันนั้นมันก็เป็นการพูดคุยว่าไม่พร้อม ขอเวลา รู้สึกว่าเราอยู่ในวัยที่เราอายุ 29 แล้วมันไม่แปลกเลย ถ้าเกิดเรานั้นอาจจะเกิดการไม่พร้อมขึ้น เพลงก็เลยรู้สึกว่าเพลงแค่ขอถอยออกมาดีกว่า ไม่แน่ใจว่าตอนนี้สลิ่มจะรู้สึกยังไง เพราะที่ผ่านมาปกป้องกันอย่างเต็มที่ แล้วก็บอกว่าเรานั้นเต้าข่าว ข่าวลือนั้นเป็นจริงเสมอเพียงแต่ว่าคุณยอมรับได้ หรือว่ายอมรับไม่ได้ มันก็แค่นั้นเอง
คันหูไม่รู้